ใช่ไหมคะพี่พีท
พี่พีท
เนี่ยพี่พีทร้องไห้แล้วน่ารักที่สุด
ครับ โอ้แต่แบบน่ารักมากอืม
ใช่ค่ะ
รู้สึกเต็มเปี่ยมไปด้วยแบบอารมณ์แล้วก็พี่พีทก็ดูเป็นคนจริงใจอ่ะเนาะ
จริงๆ พี่พีทเขาเป็นคนน่ารักมาก แล้วก็แก้มบุ๋มคู่ควรแล้วจริงๆค่ะ
อืม ครับสินสอดนี่ก็เท่าไหร่นะ
สินสอดเราอย่าไปนับเลยค่ะ เรานับกันดีกว่าว่าความรักที่พี่พีทให้แก้มบุ๋มเนี่ยฝ้ายเชื่อว่า
อืม
infinity แน่นอน
ใช่ดูแบบว่ายาวนานไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะครับ
สุดยอด ใช่ค่ะ ค่ะ พี่พีทถามว่าดีใจไหมคะ
ดีใจค่ะ
ดีใจนะครับ
อ่าดีใจวันนี้นะคะ ตอนนี้ทุกคนต้องฝ้ายจะใช้คำว่าตอนนี้แก้มบุ๋มเป็นเหยื่อของเราแล้วนะคะ ในเมื่อแก้มบุ๋มตกอยู่ในมือของปุยฝ้ายแล้วนั้น <laughs> แก้มบุ๋มต้องตอบเท่านั้น
ต้องตอบแล้วต้องบอกว่า คำถามที่อยู่ในสคริปต์เนี่ย
เราไม่เราไม่อ่าน
ว่าจะไม่ถาม
ไม่ถามเราจะถามคำถามที่เราอยากถามนะ
ไม่ถามครับ
ใช่เหรอ
คะ ใช่ค่ะจริงๆ
เออ
แล้วเชื่อว่าทุกท่านในนี้อยากทราบ เพราะว่าคำถามแรกก็คือไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นสำหรับแก้มบุ๋มแต่เป็นสิ่งที่เชื่อว่าแก้มบุ๋มประทับใจ เซอร์ไพรส์เมื่อกี้ของพี่พีท เป็นยังไง พี่พีทไปเรียนร้องเพลง พี่พีทฝึกร้องเพลงนี้ พี่พีทเรียนร้องเพลงสามเดือน
สามเดือน
เรียนกับใครอะ
เออให้พี่พีทเล่านิดนึงนะฮะ
อ๋อพี่พีทพี่พีทเล่าให้ฟังดีกว่าว่าเรียนสามเดือนนี้อะไรยังไงบ้างคะ
แอบเรียนที่ไหนยังไงทำไมแก้มบุ๋มไม่รู้เลย
ประทับประทับใจไหมคะ
หนูไม่คิดว่าพี่พีจะร้องเพลง เพราะว่าปกติอะแม้กระทั่งเพลง Happy Birthday เขายังไม่ร้อง
อุ้ยแต่เมื่อกี้ที่ร้องมาคือดีมาก
คือผมอาจจะบอกว่าเนี่ยเป็นการร้องเพลงครั้งแรกจริงๆนะครับคือถ้าไม่นับตอนเรียนแต่ว่าจริงๆต้องบอกว่าเรียนกับกับน้องเฟิร์น น้องน้องเฟิร์นจิมมี่อ่ะ ก็จริงๆก็ต้องแอบให้เขามาสอนที่โรงพยาบาลครับ
อ๋อ โอ้
อ๋อ
แล้วพี่พีทก็เลือกที่จะไปฝึกอยู่ในห้องคนไข้เนาะ ฝึกร้องเพลงในนั้นเลย
ก็ร้องให้คนไข้ฟังไปด้วย
ให้คนไข้ฟัง
อ๋อ
แต่
หน่อย
ใช่
ว่าแต่ว่าก็จริงๆก็คือ ผมว่าแม้กระทั่งวันสุดท้ายคือวันศุกร์ที่ผ่านมาเขายังมาสอนเลยแล้วแล้วคือเรายังคุยกันอยู่เลยว่าพอดีน้องก็ถามว่าเรามาที่โรงแรมได้ไหมอะไรเงี้ยมาพักแต่วันศุกร์
ๆอืม
ผมก็แบบเอาแล้วไง ต้องไปเรียนร้องเพลงจะทำยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ นี่ไง
จนจนสุดท้ายก็มาวันนี้แหละครับวันอาทิตย์แต่ก็ต้องขอบคุณก็น้องเฟิร์นนะครับที่เป็นคุณครูสอนร้องเพลงให้ผมนะครับ
ครับ
โอ้อยู่ไหมคะน้องเฟิร์น
น้องเฟิร์นน่าจะอยู่ในงานนี้ด้วยนะ
น่าจะอยู่แต่อยู่ไหนไม่รู้ครับ
อยู่ไหนไม่รู้นะคะ
ครับ
ต้องใช้คำว่าพี่พีทร้องเพราะมากเซอร์ไพรส์เราด้วย
อืม
เพราะว่าไม่เคย
ได้เออ
ไม่เคยได้ยิน แล้วแก้มบุ๋มลาพอได้ยินพี่พีทร้องเพลง แล้วก็ได้ของขวัญชิ้นนี้แล้วรู้สึกยังไง
เดี๋ยวจะไปดูซ้ำอีกรอบ
<laughs> เมื่อกี้คือหูดับแล้วใช่ไหม
เออไม่ได้ยิน
หูดับ
หูดับ
อะไร
ลุ้นลุ้น
ลุ้นอยู่
ต้องไปดูซ้ำอีกหนึ่งรอบ ก็คือดีใจแหละเนาะ วันนี้พี่พีทแกก็ได้ทำอะไรที่ไม่เคยทำมาก่อน เพื่อมอบเป็นของขวัญให้เราใช่ไหม
เออแล้วทำไมพี่พีทถึงเลือกเพลงนี้ฮะเธอคือของขวัญ
ก็จริงๆถ้าตรงๆเลยผมฝึกมาเพลงเดียวครับ
ครับ
นี่คือคำตอบ
แต่ว่าแต่ว่าด้วยด้วยตัวเพลงที่เลือกมาคือมันผมว่าความหมายมันดีเนาะก็คือเขาอ่ะ
อืม ครับ
คือของขวัญสำหรับผมในวันนี้ครับ
อืม ครับผม โอ้โหฟังแล้วแบบเนาะ
คือจริงๆ
ละลายเลยอ่ะฟังแล้วละลายอ่ะ
เอาทุกคนถ้าดีใจต้องปรบมือแล้วค่ะตอนนี้ จังหวะนี้ถ้าฟังคำตอบรู้สึกประทับใจต้องปรบมือแล้ว เพราะจริงๆตั้งแต่เดินมาคือพิธีกรไปก่อน ร้องทำไมไม่รู้
ป้ายป้ายร้องก่อนเลย
ไปก่อนเลยนะคะให้ทั้งคู่พูดถึงความประทับใจดีกว่า
ครับ
เพราะจริงๆเชื่อว่าเรื่องราวดีๆมีต่อกันอยู่แล้วแต่การที่ใครสักคนหนึ่งจะตัดสินใจมีชีวิตคู่
อืม
แล้วเลือกคนคนหนึ่งมาเป็นคู่ชีวิตเรา เราประทับใจอะไรเขา แล้วทำไมถึงตัดสินใจเลือกคนนี้คะ
อืม
ใครตอบก่อน เป่ายิงฉุบไหม
พี่พีทค่ะ
ครับ
พี่พีทตอบก่อน
ก็จริงๆผมพูดในหลาย ๆ ที่นะครับในหลาย ๆ รายการด้วยว่าผมเนี่ยเป็นคนที่โตมาแล้วไม่เคยมีความคิดว่าจะแต่งงานเลยจริง ๆ แล้วผมก็พูดทุกครั้งแต่ว่าผมว่าพอระยะเวลาที่เราได้อยู่ด้วยกันอ่ะคือปีนี้เป็นปีที่ห้านะครับ
อืม
มันมีความรู้สึกเกิดขึ้นมาเองครับว่าโอเคเราอยากอยู่กับผู้หญิงคนนี้อยากจะใช้ชีวิตร่วมกับผู้หญิงคนนี้ตลอดไปครับคือความรู้สึกแบบนั้นอ่ะตอนแรกผมก็ฟังจากเพื่อนๆนะว่าทำไมถึงแต่งงานแล้วเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราเป็นเหมือนแบบหนุ่มโสดไงหนุ่มโสดนึกออกใช่ไหมเขาก็บอกว่าเดี๋ยววันหนึ่งที่อยากแต่งอ่ะมันจะรู้สึกขึ้นมาเอง แล้วมันก็เป็นเรื่องจริงอ่ะคือคือผมไม่เคยคิดมาก่อนว่าผมอยากมีครอบครัวเนาะจนจนมาเจอเขาแต่ว่าผมว่าเหตุผลหนึ่งก็คือว่าเขามาเติมเต็มในอะไรหลาย ๆ อย่างที่ผมไม่เคยเจอแล้วก็ไม่เคยมีมาก่อนเอ่อถ้าอย่างที่ทุกคนรู้หรือถ้าติดตามคู่ของเราเนาะคือคือเขาอ่ะจะเป็นคนที่ทำให้ผมสนุกหัวเราะได้แล้วก็ผมว่าไม่ว่าจากงานหรือสภาพ แวดล้อมที่เจอมาในที่ทำงานหรือตัวงานที่เครียดเนี่ยเขาจะทำให้ผมรีแลกซ์ได้ซึ่งผมว่ามันเป็นเหมือน safe zone ของเราอ่ะ ผมก็เลยว่าคนนี้แหละแล้วความรู้สึกนั้นมันเกิดขึ้นมาเองครับ
ใช่อ๋อเรารู้สึกปลอดภัยสบายใจที่อยู่กับเขา มีความสุขด้วย แล้วแก้มบุ๋มล่ะ
<laughs> เออตาแก้มบุ๋มแล้ว
เออต่อไปต้องตาแก้มบุ๋มแล้วนะ
สำหรับหนูเหรอคะก็จริงๆอ่ะพี่พีเป็นผู้ชายที่ทำให้เราเปลี่ยนเป็นคนที่ดีขึ้นในหลายๆเวอร์ชันอะไรเงี้ยไม่ว่าจะแบบก่อนหน้านี้ที่เรายังรู้สึกว่าเหมือนเรายังเป็นเด็กน้อยที่ยังแบบซนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพี่พีเขาเปลี่ยนให้เรามีความโตขึ้นมีความคิดที่มากขึ้นอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า เราสามารถฝากชีวิตไว้กับผู้ชายคนนี้ได้แน่ๆอะไรเงี้ยค่ะ
นี่คือสิ่งสำคัญนะพี่แก๊ป
ใช่
สำคัญมากๆเพราะว่าจริงๆคำถามที่ไฟถามไปเมื่อสักครู่ไฟเชื่อว่าอีกหลายๆคำถามเนี่ยแทบไม่ต้องถามเลยว่าทั้งสองท่านเนี่ยตอบแบบครบสมบูรณ์มากๆเนาะการที่เราจะใช้ชีวิตอยู่กับใครไม่ใช่แค่ว่าเขาให้อะไรเราแต่เขาสามารถบอกเราได้ด้วยว่าอะไรที่เรายังต้องแก้ไขและเปลี่ยนแปลงตัวเองไฟเชื่อว่าทั้งสองท่านน่ะได้เรียนรู้สิ่งนี้ด้วยซึ่งกันและกัน
อืม อืม ครับ
แต่มันมีสิ่งหนึ่งค่ะวันนี้ในฐานะที่ทั้งสองท่านนะคะได้เป็นสามีภรรยากันอย่างเป็นทางการนะคะเชื่อว่ามีหลายๆคนที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้หรือกำลังดูไลฟ์อยู่ตอนนี้
อืม
เขาอยากได้ยินพี่พีทเรียกว่าภรรยาอยากได้ยินแก้มบุ๋มเรียกพี่พีทว่าสามีใครอยากได้ยินปรบมือค่ะ
แก้มบุ๋มเริ่มก่อนครับ
<laughs>
พี่พีท
เออพี่พีทเสียงต่ำแล้ว
อืม ต้องดังๆด้วยนะแก้มบุ๋มนะ
คุณคุณภรรยาขา
<laughs>
แก้มบุ๋มสู้เขาสู้เขาลูก
อืม
แก้มบุ๋มสู้เขาสู้เขา
เพื่อนบิวเพื่อนบิว
น่ารักที่สุด
คุณสา
สาอะไรสาอะไรขอ
เออสาอะไร
โอ้ย
เออ
โอ
เอาไว้ก่อน้นะเอาไว้ก่อน
เอาไว้ก่อน
เอาให้ก่อนแค่นี้ก่อนเหรอ
เมื่อกี้บอกว่าคุณสาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องยินดีกับคำว่าคุณภรรยาและคุณสาขอเสียงปรบมือให้ทั้งคู่อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ
น่ารักมาก
อืมซึ่งจริงๆแล้วในสคริปต์เองเนี่ยเขาก็บอกให้ เอ่อทำนอกจากพูดว่าสามีภรรยา
ใช่ค่ะ
ก็เข้าใจนะว่ามันอาจจะเป็นสคริปต์ที่แบบ awkward นะแบบไม่อยากจะอะไรอย่างนี้แต่แบบเขาให้ทำอ่ะก็ไม่รู้ต้องยังไงฮะ
อืม นั่นน่ะสิ ใช่ค่ะ โอ้โห ตายแล้ว
<laughs> ครับ
พี่จะบอกว่าแรกๆ